เอาแหนมสี่ไม้ ตัดหนึ่งหนังไม่อยู่เลย
หนังไม่มีแล้วค่ะวันนี้
<laughs> ไม่ได้ครับ เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบจ้ะ
แปด <laughs> อันนี้มาส่งของที่โรงพยาบาลนะแวะซื้อเส้นเส้นใหญ่ แล้วก็ได้แหนมมา หนึ่ง จัดเบาๆ ไก่ย่างนะคะอ่าที่บ้าน เพิ่นบ่ขายพี่น้อง ไม่ขายนะครับหยุดหยุดหลายวันแล้วยายกาเจ้าหายไปใส่เจ้าหูบอว่า นี่นั่งตากแดดเลยเลิศบ่เป็นได กินตากแดดเลยของแท้ โอ้ อันนี้มาส่งของที่โรงพยาบาลตอนนี้ประมาณเราดูกัน สิบเอ็ดโมงให้ย่าหัวหมุนอยู่คนเดียว เรามากินนี่ อืมกินอยู่ตลาดเลย อืมน้ำร้อนอืม อืม โคตรฉ่ำ เฮ้ยย่างใหม่ๆ ดูดิ อืมร้านนี้เด้อ อืม ดูเธอ มาสิบบาท เธอดู อืม ฮัลโหล
เอากะเพราหมูสับหนึ่งกล่อง
เหมือนเดิมบ่ส่งบ้านเนาะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าขายข้าวได้เด้อ ค่ะ
จ้าจ้า
ดูขาดาข้าวหนึ่งเด้อกินก่อน อันนี้ข้าวเช้านะคะสิบเอ็ดโมง อุ้ยดูเธอดู ดูความฉ่ำ ปลาตัว อืม รุ่นนี้ อืมร้อน พิงเคยซื้อตอนที่มันแห้งนะครับมันก็อร่อยอยู่แต่ว่าไม่สู้ตอนกินร้อนๆไม่เปรี้ยวนะ ออกเค็มๆมันๆ อืม เออ อืมอร่อยมาก อันนี้ตับ อันนี้ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยนะคะ อืม ไม่มีหนังไก่นะคะ หนังไก่วันนี้ไม่มี ที่บ้านก็ อ่า หยุดสองวันแล้ว อืม ฉ่ำ อืม อยากมาส่งที่โรงพยาบาลประจำ อยากมาส่งทุกวันเลย จะได้แวะตลาดซื้อของกินเนี่ย วันนี้ยิ่งคึกคักนะ เพราะว่าเป็นวันแบบบุญข้าวประดับดิน อืม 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 เหลือสามไม้ เฮ้ย เหลือสองไม้ครึ่ง เอาไปฝากย่า <laughs> บ๊ายบาย อร่อยมาก อืม เดี๋ยว อีกคำนึง เธอดู อร่อย อร่อยจริง แต่ต้องกินร้อนๆ กินกับผักสด กินกับข้าวข้าวเหนียวก็ได้ อืม อร่อยร้านนี้ร้านนี้